เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่ คุณแม่ เหลือได้โชว์ เหลือได้โชว์ นั่น เห็นยัง นี่ ผมทำการเกษตรแบบไม่ใช้ดินครับผมแน่ เก่งไหม ผมเก่งไหม แม่เติ้นไม่รู้จักก็ปลูกผักไร้ดินนะครับ เนี่ยผมบ่ตั้งใจทำให้นะ มันจะเป็นแบบอินทรีย์เลยครับ แบบไม่มีสารไง เติ้นไม่ชอบเรา ไอ้ไรวะ ผมอุตส่าห์ทำนี่ อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ครับแม่ เติ้นดูเลยนะ ดูเลยได้โชว์นะ นี่ นี่เซอร์ไพรส์ เห็นไหมแม่ ผมมันที่เปิดรถแล ที่ไปเปิดน้ำฝนนะครับ แต่ผมเปิดไม่ออก เนี่ย มันก็เลยเป็นรอยนิดหนึ่ง แม่อย่าโกรธนะ นิดเดียวเองแม่ นี่ก็แค่ประมาณ 20-30 รอยเองครับผม ผมไม่ได้ตั้งใจนะ นี่อีกอันหนึ่ง นี่เซอร์ไพรส์ที่สามครับ เติ้นแลดีๆ นะ นี่ เป็นไง นิดเดียวแม่ ประมาณ 50 รอยเอง แม่อย่าด่านะ พอ พอ เติ้นทำเรื่องนี้ ตอนนี้เสร็จเจ้าเกอ หาผมช่วยมา ผมช่วยเอาไหม มาได้ผมช่วย ไอ้ไรวะ ผมอุตส่าห์ตั้งใจจะช่วย เอามาลำช่วย หาย